ครั้งสุดท้าย
เรื่องอะไรปล่อยค่ะ
บอกเอาไว้แค่นี้ว่าครั้งสุดท้ายไม่งั้นเจ็บตัวหมอไม่รับเย็บเลยคอยดู
พูดจาบ้าบอไม่รู้เรื่อง
แน่ใจนะว่าไม่รู้เรื่อง
แน่ใจสิวะ
กล้าสาบานไหมล่ะวะ
เรื่องอันใดกูจักสาบาน มึงหาใช่เป็นเจ้านายกู กูจักสาบานให้มึงทำไม
ถ้าไม่สาบานก็เอาคืนมา
อย่านะมึง นี่มันของกูแล้ว
แล้วมันสมควรไหมที่ยายกุยจะต้องเสียเงินน่ะ
เสียที่ไหนฮะ ก็มึงให้ฟรี
เพราะว่ากูไม่อยากเอาเงินยายกุยหรอกเว้ย ถ้าเป็นคนอื่นนะนอกจากเขาจะขายเอาเงินแล้วเขาจะจับมึงส่งตำรวจด้วย
อีนางพุดตาน ไม่มีวันหรอกเว้ย น้อย กำเริบจากเอากูส่งตำรวจ มึงน่ะรู้จักตำรวจคนไหนก็ไม่มี แล้วตำรวจน่ะเขาอยู่แต่ในวังหลวง ไม่มีตำรวจวังคนไหนมาเดินให้มึงเอากูไปส่งหรอก อีกอย่าง มึงมันไม่ใช่ลูกเทวดา มึงมันเป็นแค่ญาติห่างๆที่คุณหญิงกาลเกตท่านไม่ยอมรับ หาไม่ มึงจักมาอาศัยเรือนปลายสวนของยายกูหรือ
นี่มึงดูถูกกันนี่วะ คุณหญิงชวนกูกูไม่ไปเองหรอกเว้ย
กูไม่เชื่อถ้าชวนมีเรือมึงจักไม่ไป นอนเรือนฝาไม้กระดาน ไม่ดีกว่ามานอนบนฟากเรือนไม้ไผ่หรือ
มึงไม่รู้จักคำว่าศักดิ์ศรีไง เพราะมึงอะไม่มี
ทำไมกูจักไม่มี ศักดิ์กูก็มีสีกูก็มีไปไปมึงไปได้แล้วกลับไปนอนเกาะศักดิ์ศรีของมึงที่กระท่อมปลายสวนเถอะไป
แน่ใจนะ
เออ
คิดดูดีๆ ขอให้คิดดูดีๆ สร้อยนี้ เหมาะกับแม่กลิ่นดีนะคะยายกุย
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็น